ครัวแมวเหมียวสวัสดีค่ะ วันนี้มาทำต้มกะทิปลาทูเค็ม เนี่ยค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลย เคยทานกันไหมคะ มาเริ่มตำพริกไทยเม็ดขาวกันค่ะ พอพริกไทยเม็ดขาวเริ่มละเอียดนะคะ ก็ให้ตามด้วยหอมแดงค่ะ และสุดท้ายใส่กะปิลงไปค่ะ ตำจนละเอียดเลยนะคะ ทีนี้นำปลาทูเค็มมาล้างน้ำออก2น้ำนะคะ แล้วนำไปหั่นเป็นชิ้นๆค่ะ ตั้งไฟใส่น้ำกะทินะคะ แล้วตักกะทิบางส่วนเนี่ยมาใส่ในเครื่องแกงที่ตำเอาไว้ค่ะ เพื่อนำเครื่องแกงตรงนี้ไปเทลงใส่หม้อต้มเลยนะคะ พอต้มไปสักพักน้ำเริ่มเดือดก็ให้ใส่ปลาทูเค็มลงหม้อต้มได้เลย แล้วตามด้วยผักบุ้งเลยค่ะ ต้มจนกว่าผักบุ้งจะสุก ใส่ผงปรุงรส น้ำตาลทราย พอใกล้เสร็จแล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ ถึงขั้นตอนนี้ก็ลองชิมดูก่อนนะคะ ว่ามันมีรสชาติเค็มหรือยัง เพราะว่าเราใส่ปลาทูเค็ม ถ้ายังขาดเค็มก็ให้เติมน้ำปลานิดหน่อยค่ะ อย่าใส่มากนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มเกินไป ต้มจนผักบุ้งนิ่มแล้วก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็เตรียมตัวไปตักทานได้เลยค่ะ ต้มกะทิปลาทูเค็มพร้อมทานแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง แชร์ หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ